แอปสั่งอาหารน้องใหม่อย่าง Robinhood เปิดให้ใช้งานกันแล้ว เป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนันนันมาแชร์นะครับผมในวันนี้ครับเราจะมาสั่งอาหารผ่าน food delivery น้องใหม่อย่าง Robinhood กันนะครับเราจะมาดูหน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเขากันนะครับว่าเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับทุกคนครับหน้าจอตอนนี้นะครับเป็นหน้าตาของแอปเขานะครับนี่มีลักษณะแบบนี้เนาะนี่มีสีดำๆนะครับผมแล้วก็มีโลโก้นะฮะแล้วก็มี Robinhood นะครับเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ในส่วนแรกก่อนนะครับทุกคนในส่วนแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งครับทุกคนนี่เราสามารถคลิกเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็มาเลือกที่อยู่กันได้นะครับทุกคนเห็นหมุดสีม่วงไหมครับนี่หมุดสีม่วงนี้นะครับเป็นจุดที่เขาปักให้เราปัจจุบันนะครับแล้วเราเลื่อนมาดูข้างล่างนี่ดูว่าใช่ที่อยู่ของเราหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ใช่นะครับผมลองดูในแผนที่อีกทีนึงนะครับบางทีแอปอาจจะปักคลาดเคลื่อนไปนะครับเราก็สามารถใช้สองนิ้วนะครับขยายขึ้นนะครับผมเราก็เราก็เลือกดูนะครับสถานที่ที่อยู่นะครับส่วนใหญ่มันไม่ไกลจากที่หมุดเขาปักให้มากนะครับเราก็ซูมเข้าไปนะฮะ นี่ อย่างผมอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับเราก็เลื่อนหมุดมาปักไว้นะครับผม นี่ให้ตรงนะครับพอตรงพื้นที่เราแล้วลงมาดูข้างล่างนะครับทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นที่อยู่นะครับผมถ้าบางที่ก็จะขึ้นที่อยู่ที่ตรงเลยนะครับบางที่ก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลจาก Google นะครับผมนี่ถ้าขึ้นตรงแล้วนะครับเราก็กดยืนยันได้เลยครับนี่จิ้มเข้าไปนะครับผมอ่า ทีนี้นะครับในส่วนของอันที่สองนะครับตรงนี้ตรงนี้เราสามารถ search หาข้อมูลได้ครับทุกคน search หาร้านค้าหรือประเภทอาหารได้เช่นยำอาหารเนื้ออาหารอีสานนะครับเราสามารถค้นหาได้เลยมาถึงข้างล่างนะครับทุกคนก็จะเป็นอาหารละนี่เห็นไหมครับเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไว้นะครับผมในส่วนแรกนะครับก็จะบอกว่าเป็นร้านแนะนำสำหรับคุณนะครับนี่เราก็สามารถเลื่อนแบบนี้ได้นะครับนี่ เลื่อนเลื่อนดูว่าเป็นร้านที่เราต้องการอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่าน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นบทความนะครับผมแนะนำร้านอาหารนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะ แบ็กกลับมานะครับผมอ่ะ ร้านฮิตติดชาร์ตนะครับนี่เขาก็จัดมาให้นะครับผมนี่ร้านใจดีลดทั้งปีทุกเมนูนะครับนี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือส่วนลดนะครับทุกคนเห็นไหมฮะแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแปดเนาะ สามสิบห้าก็มีครับทุกคนนี่เห็นไหม เออมีลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเออนะครับผมร้านอร่อยในตำนานนะครับผมนี่ก็สามารถเลือกดูได้ร้านเล็กอร่อยล้ำนะครับผมจัดจ้านย่านจตุจักรนี่เห็นไหมฮะเออร้านอร่อยต้องลองนะครับผมร้านใกล้คุณนะฮะร้านใกล้คุณตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเราไล่ดูนะเขาก็จะเรียงตามพื้นที่นะครับผมนี่เขาจะเรียงตามระยะทางนะครับตามพื้นที่ไปเนาะว่าร้านไหนอยู่ใกล้เราสุดนะครับเขาก็จะแนะนำขึ้นมาเลยนะครับทุกร้านทุกประเภทอาหารนะครับผมเรียงขึ้นมาให้เราเลือกได้เลยนะครับทั้งของข้าวของหวานนะครับมีหมดนะครับเราก็ดูตามระยะทางว่าใกล้ไกลตรงไหนนะครับผมประเภทอาหารยอดฮิตนะครับอันนี้เขาก็จะแบ่งตามนี่สุขภาพนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับผมซูชิอีสานนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเขาก็จะจัดร้านค้านะครับที่เข้าข่ายหมวดหมู่สุขภาพไว้นะครับรวมไว้นี่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ประเภทอาหารทั่วไปนะครับก็จะแบ่งเป็นยำฟาสต์ฟู้ดตามสั่งจานเดียวชานมน้ำผลไม้นะครับของหวานของทานเล่นอะไรตรงนี้เราสามารถเลื่อนดูแล้วก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นอาหารนานาชาตินะครับเห็นไหมแยกเป็นประเทศนะครับไทยญี่ปุ่นเวียดนามจีนเกาหลีอิตาเลียนนะครับผมตรงนี้นะครับเขาแยกให้เราเป็นประเทศเลยนะครับผมอย่างเราต้องการสั่งอาหารไทยนะครับกดเข้าไปนะครับเข้ามาข้างในนะครับเขาก็จะเรียงตามพื้นที่ตามระยะทางเหมือนกันนะครับทุกคนอันไหนใกล้เขาก็จะโชว์เราก่อนนะครับอันไหนไกลก็ทยอยออกไปนะครับถัดไปตามระยะทางนะครับผมนี่ระยะทางก็จะอยู่ตามนี้เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหก กิโลเมตรนะครับเห็นไหมฮะเออนะครับมีทั้งของคาวของหวานมีทุกประเภทนะครับเรียงตามระยะทางที่เข้าหมวดหมู่อาหารไทยนะครับทุกคนเนาะเรามาดูข้างบนนิดนึงนะครับทุกคนเรามาดูข้างบนนิดนึงนะครับสองขีดตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะเป็นรายการบัญชีของฉันนะครับสามารถแก้ไขได้นะครับทุกคนนี่แก้ไขชื่อนามสกุลได้นะครับผมวันเดือนปีเกิดนะครับแก้ไขได้เบอร์มือถือยังแก้ไขไม่ได้นะครับทุกคนอีเมลอีเมลแก้ไขได้อยู่เนาะเออนะครับผมข้างล่างนะครับเพศนะครับชายหญิงหรือไม่ระบุก็ได้นะครับผมนี่แล้วก็กดบันทึกไปนะครับส่วนรูปนะครับยังใส่ไม่ได้นะครับผมอ่าก็รอพัฒนาต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมในส่วนของกล่องข้อความนะครับกล่องข้อความตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนถ้าเขามีโปรโมชั่นมีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะส่งมาให้เรานะครับผมข้อมูลพิเศษเฉพาะคุณนะครับอันนี้จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับทุกคนนะเป็นใบเสร็จที่เราเคยสั่งอาหารไว้นะครับเขาก็จะโชว์ขึ้นมาเราสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ว่าเราสั่งอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่นะครับผมนี่ ต่อไปครับทุกคนในเมนูเดิมเนาะรายการสั่งซื้อของฉันนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะโชว์นะครับผมรายการอาหารรายการร้านอาหารนะครับที่เราเคยสั่งไปนะครับถ้าเราต้องการสั่งอาหารร้านเดิมอีกครั้งนะครับเราก็กดสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งได้นะครับเขาจะไปร้านค้านะครับเราก็กดสั่งซื้ออีกครั้งนะครับเขาจะพาไปร้านค้าที่เราเคยซื้อนะครับเราก็สามารถเลือกเมนูใหม่ได้นะครับผมอ่าต่อไปนะครับทุกคนวิธีการชำระเงินนะครับวิธีการชำระเงินนะครับมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับผมก็คือผ่าน scb Easy App นะครับผมกับบัตรนะครับบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับของทุกธนาคารเลยนะครับผมสามารถชำระได้นะครับใครต้องการเพิ่มบัตรก็กดเพิ่มนะครับแล้วก็ใส่รายการบัตรลงไปนะครับผมนะฮะแอปนี้นะครับเขาไม่รับเงินสดนะครับผมถ้ามีการเรียกเก็บเงินสดอะไรอย่าไปให้นะครับผมเพราะว่าเราชำระผ่าน Easy App ไปแล้วหรือบัตรเครดิตไปแล้วนะครับอย่าไปจ่ายเพิ่มนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับผมช่วยเหลือนะครับใครอยากต้องการติดต่อทีม Robinhood นะครับสามารถส่งอีเมลหรือโทรศัพท์ไปได้นะครับผม นะโอเค เดี๋ยวเราจะลองมาสั่งอาหารกันนะครับทุกคนเรากดเข้าไปก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็เลือกร้านอาหารที่เราต้องการสั่งนะครับทุกคนนี่ที่ขึ้นสีม่วงๆแบบนี้นะครับก็คือส่วนลดนะครับทุกคนอ่าวันนี้ผมต้องการกินส้มตำผมก็กดเข้าไปแน่เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อนะครับแสดงชื่อของร้านนะครับผมประเภทอาหารนะครับรายละเอียดของร้านนะครับคลิกเข้าไปดูได้นะครับทุกคนว่าตั้งอยู่แถวไหนนะครับแต่แผนที่ตรงนี้จะไม่สามารถซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้นะครับทุกคนอ่านี่อันนี้ที่อยู่ที่ตั้งนะครับผมนี่ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเบอร์โทรของร้านนะครับสามารถโทรไปแจ้งร้านหรือโทรหาร้านได้กรณีแบบต้องการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าความเผ็ดหรือรายละเอียดของเมนูอาหารนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดปิดของร้านค้านะครับทุกคนเป็นวันไหนถึงวันไหนบ้างนะครับอันนี้ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับผมอาทิตย์ถึงเสาร์เลยนะครับผมตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับทุกคนนี่อย่างบางร้านนะครับถ้าวันไหนเขาปิดทำการนะครับเขาจะบอกว่าวันอาทิตย์ปิดให้บริการเห็นไหมครับและสังเกตนะครับว่าเมนูอาหารร้านนั้นนะครับจะขึ้นเป็นสีเทาหมดเลยนะครับผมแล้วก็หน้าร้านก็จะขึ้นบอกว่าร้านปิดเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็จะไม่สามารถสั่งอาหารได้นะครับทุกคนอ่ะ โอเคกลับมากันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารนะครับทุกคนนี่ดินแดงอะไรเงี้ยระยะเวลาในการดำเนินการนะครับตั้งแต่เราสั่งนะครับมาจนถึงมาส่งเรานะครับประมาณสามสิบสามนาทีอะไรเงี้ยครับระยะทางกี่กิโลนะครับผมนี่ตรงนี้ก็เปิดถึงบริการกี่โมงเนาะตรงนี้เป็นประเภทครับประเภทที่ทางร้านค้าเขาตั้งขึ้นนะครับทุกคนนี่ก้อยซุปทอดอะไรเงี้ยครับแอปนะครับก็จะเด้งไปตรงส่วนที่ร้านค้าเขาตั้งไว้นะครับตรงเมนูตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันในแต่ละร้านนะครับแต่ละร้านเขาสามารถ create ขึ้นมานะครับแล้วแต่เลยว่าเขาจะแบ่งประเภทของอาหารในร้านเขาเป็นอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถแบบกดดูได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนอ่าหรือนะครับเราจะเลื่อนดูดูดูแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่เราสะดวกเลยครับทุกคนอ่าสมมุติว่าวันนี้เราต้องการสั่งอาหารนะครับเดี๋ยวนี้ผม สั่งส้มตำสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะนี่สั่งส้มตำปูปลาร้านะครับผมนี่เราสามารถใส่รายละเอียดได้นะครับเช่นเราต้องการเผ็ดน้อยใช่ไหมครับนี่เราก็ใส่เผ็ดน้อยไปนะครับอ่าใส่เผ็ดน้อยปุ๊บกดเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมครับรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะโชว์ขึ้นมาละ นะครับเราสามารถใส่อะไรที่ฝากถึงร้านก็ได้ครับทุกคนสามารถใส่ได้เลยนะครับตำปูปลาร้าราคาเท่าไหร่สี่สิบบาทนะครับสามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราลดไปจนเหลือศูนย์นะครับก็หมายความว่าเป็นการยกเลิกรายการนั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้เราใส่หนึ่งนะครับผมพอเราต้องการแล้วนะครับเราก็เพิ่มไปยังตะกร้านะครับผมนี่เขาจะมารอตรงนี้ก่อนนะครับผมให้เราเลือกอาหารให้เสร็จก่อนนะครับผมอ่าเราก็เลือกไปนะฮะ สมมติว่าผมสั่งข้าวเหนียวหนึ่งนะครับเพิ่มไปยังตะกร้านะครับ ขนมจีนหนึ่งนะครับผมนี่ ตอนนี้รวมเป็นหกสิบแล้วนะครับสามรายการนะครับผมและต่อไปนะครับเราต้องการสั่งอะไรอีกก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับนี่ลาบปลาดงปลาดุกอะไรมีหมดเลยนะครับผมผมต้องการเนื้อไก่ย่างนะครับ หนึ่งไม้นะครับผมหมูปิ้งสองไม้อ่า นะครับสมมติว่าเราต้องการสั่งอาหารเท่านี้นะครับทุกคนเราก็กดจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่แอปนะครับก็จะมาหน้ายืนยันคำสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินแล้วนะครับผมนี่เรามาดูกันนิดหนึ่งนะครับผมการจัดส่งนะครับร้านไหนถึงที่ไหนนะครับผมก็คือที่อยู่ที่ตั้งของเรานั่นเองนะครับผมสามารถเพิ่มรายละเอียดถึงคนขับได้นะครับเราก็ใส่เป็นตึกเป็นที่อยู่ของเรานะครับที่ให้คนขับนะครับเขาสังเกตได้แล้วก็เห็นนะครับว่าตึกนี้แน่ๆเลยครับอย่างผมใส่เป็นชื่อที่อยู่ตึกแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเรียบร้อยนะครับผมนี่ชื่อที่อยู่ตึกก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับผมกดเข้าไปนะครับผมก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับผมมาสรุปคำสั่งซื้อนะครับผมนี่มีรายการอะไรบ้างที่เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมรายการนี้สั่งไปกี่รายการนะครับผมก็สามารถทวนดูอาหารได้นะครับผมเราสามารถเพิ่มรายละเอียดนะครับเข้าไปได้นะครับเช่นแก้ไขนะครับก็เพิ่มเข้าไปนะฮะ แล้วก็ถ้าใครนะครับยังแบบเอ้ยยังต้องการอาหารเพิ่มเราเราสามารถกดเพิ่มรายการได้นะครับผมนี่ก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับเราก็มาดูว่าเราต้องสั่งอะไรเพิ่มนะครับพอเราต้องการรายการนี้สมมติเราต้องการรายการนี้ถูกไหมเราก็กดเพิ่มไปอีกนะครับนี่เราก็กดที่เดิมนะครับนี่เขาก็จะกลับมาหน้าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับทุกคนเมื่อเราเพิ่มรายการอาหารมาแล้วนะครับทุกคนเขาก็จะสรุปรายการอาหารเราก็สามารถทวนอีกรอบหนึ่งนะครับว่ารายการอาหารที่เราสั่งถูกต้องหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะพอเราเลื่อนมานะครับทุกคนนี่รวมรายการอาหารนะครับเขาก็จะสรุปให้เราละนี่ ว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับราคารวมแล้วเท่าไหร่นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทถูกไหมครับค่าจัดส่งเก้าบาทนะครับผมอันนี้ค่าจัดส่งนะครับขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะครับอย่างช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยครับก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่งที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งน่าจะเป็นประมาณห้าโมงถึงประมาณหนึ่งทุ่มครับค่าส่งตรงนี้จะมีมีอัตราที่สูงขึ้นนะครับทุกคนแต่นอกนั้นนะครับราคาจะเป็นปกตินะครับทุกคนอันนี้นะครับเราจะได้ส่วนลดจากทางร้านค้าที่ประมาณเก้าบาทกว่าๆนะครับเห็นไหมกลายเป็นค่าส่งลดค่าส่งไปหมดเลยนะครับอันนี้ร้านค้านะครับเขาเป็นคนลดค่าส่งให้เรานะครับจากที่เขาขึ้นลด แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อตอนตอนที่เรากดเข้ามาเนาะอืมนั่นแหละครับและนะครับถ้าใครมีโปรโมชั่นนะครับหรือแอปเขามีการจัดโปรโมชั่นอะไรอยู่นะครับเราสามารถกดใช้โปรโมชั่นได้นะครับกดเพิ่มโปรโมชั่นเข้าไปนะครับผมนี่เขาลดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเมื่อสั่งซื้อสามร้อยบาทขึ้นไปนะครับอันนี้สั่งซื้อสามร้อยก็คือเฉพาะค่าอาหารนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับนี่ดูแลห้าสิบบาทเมื่อสั่งซื้อหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับเราก็ดูปริมาณอาหารว่าเราสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับผมตะกี้เราสั่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทใช่ไหมครับผมนี่เราก็สามารถใช้อันนี้ได้กดเข้ามาดูรายละเอียดก่อนก็ได้ครับบางทีเขามีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับเราต้องอ่านดีๆนะครับผมอ่าเสร็จปุ๊บนะครับเรากดใช้ตอนนี้นะครับผมนี่ทุกคนอ่าพอนะครับส่วนลดนะครับโปรโมชั่นเนาะส่วนลดจากร้านค้าแล้วนะครับเราได้ส่วนลดจากโปรโมชั่นอีกห้าสิบบาทนะครับรวมค่าอาหารที่เราต้องจ่ายนะครับก็คือเจ็ดสิบบาทสามสิบสองสตางค์นะครับผมนี่ต่อมานะครับวิธีการชำระเงินนะครับเราสามารถเลือกผ่าน SCB Easy App ได้หรือนะครับเราสามารถเลือกตัดบัตรก็ได้นะครับผมนี่เราก็กดยืนยันไปนะครับผมถ้าใครต้องการเพิ่มบัตรก็กดเพิ่มบัตรไปได้นะครับก็กด back ไปเนาะนี่อ่ะเราตรวจดูอีกครั้งนึงนะครับให้เขาส่งที่ไหนยังไงนะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ ในระหว่างนี้นะครับแอปกำลังหาคนขับอยู่นะครับทุกคน นี่ตอนนี้นะครับเขาพบคนขับแล้วนะครับเขาก็บอกเราว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับในการดำเนินการเนาะขณะที่แอปกำลังหาคนขับหรือพบคนขับแล้วนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเราสามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับแต่เมื่อใดนะครับที่ร้านรับคำสั่งซื้อของเราแล้วนะครับเราจะไม่สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้แล้วนะครับ นี่ตอนนี้ร้านค้ารับอาหารของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ก็กำลังเตรียมอาหารของคุณอยู่นะครับผมเราสามารถโทรหาพี่คนขับได้นะครับนี่กดโทรตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้คนขับกำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านแล้วนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมตอนนี้นะครับคนขับถึงร้านแล้วนะครับทุกคนก็อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้แอปแจ้งเตือนว่านะครับคนขับได้รับอาหารแล้วนะครับผมเดี๋ยวเขากำลังจะนำอาหารมาส่งให้เรานะครับผมอดใจรอสักครู่เดี๋ยวอาหารก็มาแล้วครับ นี่เขาโทรมาแล้วครับทุกคนนี่ผมรับสายก่อนนะฮัลโหลครับเขามาถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมลงไปละ ครับ
สวัสดีครับโรบินฮูดครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนอาหารมาถึงแล้วนะครับผมนี่โอ้ได้เยอะมากเลยครับทุกคนนี่น่าทานมากเลยครับทุกคนก็นั่นแหละครับเมื่อสักครู่นะครับพี่คนขับโรบินฮูดนะครับก็มาส่งอาหารให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นการสั่งอาหารผ่านแอป food delivery น้องใหม่อย่าง Robinhood นะครับผมความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่าแอปเขามีการใช้งานง่ายนะครับสะดวกแล้วก็ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไปนะครับผมสิ่งที่ผมชอบโดยส่วนตัวก็คือแอปนี้นะครับมีการชำระด้วยบัตรหรือแอปพลิเคชันนะครับผ่าน scb Easy App นะครับผมแต่บัตรเนี้ยก็ใช้ได้ทุกธนาคารเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะ scb อย่างเดียวเนาะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบการชำระเงินแบบนี้เพราะว่าอะไรเราไม่ต้องแบบถือเงินสดลงไปแล้วก็พี่คนขับมีทอนไหมไม่มีทอนอะไรครับหรือต้องโอนกันอย่างเงี้ยผมว่าแบบนี้มันสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็การบริการของพี่คนขับนะครับผมอันนี้ชื่นชมมากๆเลยนะครับผมชอบการบริการของพี่เขามากนะครับมีความสุภาพเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ขอชื่นชมนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่อยากทดลองใช้งานแล้วนะครับลองไปโหลดมาใช้กันดูนะครับช่วงนี้เขามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับติดขัดอะไรตรงไหนนะครับสามารถ feedback ไปกับทางทีมงาน Robinhood ได้นะครับทุกคนมาช่วยกันพัฒนาแอปเล็กๆของคนตัวเล็กนะครับให้ร้านค้าแล้วก็คนขับมีรายได้นะครับแล้วคนใช้จ่ายอย่างเรานะครับประหยัดไปได้ด้วยนะครับผมมีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขนะครับผมสามารถ feedback ไปกับทางทีมงาน Robinhood ได้เลยนะครับผมโอเคครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ